สาวน้อยซูซูกำลังจะไปหาคุณแม่แล้วค่ะ นี่คือของขวัญจากอาร์ติสและก็แม่หนิงนะคะ ชุดที่น้องใส่มาน่ารักมากเลย คุณแม่อาร์ตให้มานะคะ และก็เป็นผ้าห่อตัวที่อยู่ด้านหลังของน้องนะคะ ปูนอนอยู่สีม่วง อันนี้ค่ะชุดที่เพิ่มเติมสองชุด หวีแปรง รองเท้า ถุงเท้าสอง แล้วก็เซ็ตคาดผมค่ะ แล้วก็มีตุ๊กตาหมีน้อยให้ด้วย รวมถึงใบเซอร์ค่ะ น้องเป็นคิดแท้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน น้องเป็นคนที่ แปดสามหก คุณแม่จะไปใส่แฟ้มนะคะ แม่หนิงใส่ซองให้ แล้วก็ใบเกิดจากเพจแม่หนิงค่ะ น้องซูซู ยี่สิบสาม นิ้วรัสเซียนะคะ น้องเกิดมาตั้งแต่มีนา สองศูนย์สองศูนย์ แล้วค่ะ ก็เพิ่งถึง พอดีว่ามันมีปัญหาหลายอย่างนะคะ ก็ข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามเวลามาเกือบหนึ่งขวบเลยค่ะลูกขา ซูซูคนสวย นี่ แล้วก็ทางด้านนี้นะคะ เป็นชุด เอช แอนด์ เอ็ม ของแม่หนิงคามูระค่ะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แถมให้คุณแม่ไปเลย และมีถุงน่ารักน่ารักนะ ใส่ไปให้เป็นถุงเซอร์ไพรส์นะคะ ใส่ของขวัญไปให้มากมายเลยค่ะ นี่เลย คนสวย เอ็นดูนางนะ น้องไม่มีจุกดูดนะ โตแล้ว เดี๋ยวไปดูรายละเอียดความน่ารักของหนูกัน แต่ว่าดูชุดนี้กันก่อนค่ะ แม่หนิงจะเปลี่ยนชุดให้เขา แล้วก็ไปดูรายละเอียด แล้วก็ไปดูตัวที่เทียบกันกับของแม่หนิงนะคะ เป็นแฝด น่ารักเลย ซูซู นี่ อ่า ไปดูความน่ารักของหนูกันเลยค่ะมาค่ะ มาดูรายละเอียดของน้องกันนะคะ สาวน้อยซูซู สาวน้อยจากรัสเซียคนนี้ เอกลักษณ์ของเขานะคะ ก็คือจะมีน้ำตาคลอคลอเบ้า เป็นเหมือนเหมือนฉ่ำๆ จะร้องไห้นะคะ ตามันวาวแวววาวเลย คิ้วน้องจะเป็นคิ้วจิ้มนะคะ จะไม่เหมือนของแม่หนิงทั้งสองคน เดี๋ยวเราเทียบกันอีกทีหนึ่งนี่ค่ะดูรายละเอียดน้องแม่หนิงซูมใกล้ๆนะคะ แล้วค้างไว้ คิ้วจะมีการเพ้นด้วย แล้วก็ จิ้ม ขนคิ้วลงไปนะคะ ขนคิ้วก็มาจากโมแฮร์ผมเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ขนตาน้อง เขาใช้เหมือนเป็นสีเดียวกันหมดเลยนะคะ ทั้งผมคิ้วแล้วก็ขนตาค่ะ คือแล้วแต่บางท่านบางท่านก็จะใช้ ขนตาอีกสีหนึ่งนะคะ ให้ดูเข้มแล้วก็เป็นสาวขึ้น หมายถึงตาโตขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ คมๆ แต่นี่ก็ใช้ช่อเดียวกันหมดเลย นี่ จมูกไม่ได้เจาะนะคะ เจาะจมูกจะเป็นเหมือนของแม่หนิงฝั่งขวามือ น้องจากยูเครนก็จะมีรูจมูกที่ดำๆแล้วก็เจาะด้านในนะคะ นี่ ผมน้องจะสั้นๆ เป็นแนวเบบีหน่อยแล้วก็หยิกๆด้านหลัง มาแบบไหนแม่หนิงก็จะจับมาแบบนั้นเลยค่ะ ไม่จับหัวเขาเลย จับมาก็เอามานั่งนี้เลยค่ะ นี่ เอ็นดู เอ็นดูสีผิวเขา ตา คิ้วอย่างเงี้ยค่ะ เป็นลายผม แม่หนิงค้างไว้แล้วให้ดู ตัวสี สีผิวนะ ดู ดูสิ น่ารักจัง อีกอย่างหนึ่งของนางนี่ก็คือเล็บ งานเล็บ นี่ อย่างสวย สวยมากมายดู เทียบกับของแม่หนิงก็พอกันนะคะ ดูสิ งานเล็บเหมือนคนมาก นี่ แม่หนิงซูมนะ อึ๊บ ใจเย็นใจเย็น โอเค ดูนิ้วกลางสวยเลย อีกข้างหนึ่งค่ะ อึ๊บ อื้อหือ สวยงามมาก เท้าไม่ต้องพูดถึงเหมือนกัน สวยเหมือนกัน ผิวสวยแน่นอนนะคะ นี่ ถึงนี้เลย ปึ๊บ จ๊ะอี เดี๋ยวแม่หนิงเปิดนะ นี่ค่ะ เท้าน้อง นิ้วจะแบบบานๆหน่อยเนาะ เป็นเหมือนเด็กนิ้วบานๆ นี่ค่ะ ประมาณนี้ อืม เทียบกับพี่สาวสองคนสิ นี่ ของแม่หนิงก็จะผม เอ่อ ออกเป็นผมบ๊อบนะคะ สาวน้อยจากเยอรมนี รัสเซีย ก็ขวามือสุดยูเครน คนละลุคกันเลยนะ เห็นไหมคะ นี่ อ่า เดี๋ยวไปดูรูปนิ่งของหนูได้ในเพจนะคะ เดี๋ยวจะเตรียมตัวส่งมอบฮอแนมให้กับคุณแม่แล้ว เอ็นดูค่ะ บ๊ายบายนะคะ จุ๊บๆค่ะ